ยเอ่ยละเอ่ยนายเอ่ยนายเอ่ยนายเอ่ย มอเดอร์บางปอนหกใบพองขเนีย มอเดอร์บางปอนหกใบพองขยม กินข้าวพักเที่ยงสาวโรงงานในฝรั่งเศสมาอีกแล้ว Taa Supaporn นะคะทุกคนพี่น้องจ้า พักเที่ยงเด้อพักเที่ยงสาวโรงงานในฝรั่งเศส คือเก่าที่เก่าเวลาเดิมเวลาเดิมจ้า อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่กราบจุงกาสวัสดีแม่เอาบางโอนกรุบกรุบเคนียเจียรอสนุกสกสบายเนาะจ้า นะคะมาเด้อทานข้าวกันค่ะ Bonjour à tous. Aujourd'hui, je mange la soupe de légumes au poulet. En fermier poulet fermier voilà ไก่ค่ะ อันนี้ไก่พันธุ์ที่เขาเลี้ยงเด้อ ข้าวสวยมีด้วยนี่ มีข้าวสวยด้วยเด้อทุกคน เดี๋ยวเอาที่รอง ข้าวก่อน ที่รองข้าวแบบ กระติบข้าวเนาะ รองจาน จะได้เห็นข้าว นี่ จ้าพี่น้อง มาเด้อ ว่าละ แกงอ่อมจากแกงอ่อมเด้อ แกงอ่อมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ อย่างหิวเลยจ้า กราบจุงกะเด้อสวัสดีแม่เอาบองปะโอนจ้า อยากกินกับปลาร้าด้วยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ หาปลาร้าสับก่อนอยู่นี่ ใช่ใช่ ได้ไอ้นี้ด้วยกระเจี๊ยบ ปลาร้าสับ กระเจี๊ยบล้างกระเจี๊ยบสักหน่อยดิ มีกระเจี๊ยบจ้ะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง มีกระเจี๊ยบ ดิบๆ กินด้วยกินเชียง ไปร้านเอเชียมาจ้ะทุกคนได้ผักมาหลายเลยได้ผักสะเดามาด้วย แต่ว่า ผักสะเดาเดี๋ยวจะกินกับน้ำพริก นี่ อะไรข้าเชียบสเปซข้าเชียบ ภาษาไทยกระเจี๊ยบเด้อปลาร้าอยู่นี่จ้ะอู้ล่ะปลาร้าสับเด้อ พี่น้อง นี่ อยากกินเนาะจัดไป บอกเลยว่านี่โอ้ยแกงอ่อมเนี่ยมันนัว ใส่ยอดพริกด้วยเด้อ ทักทายเลยเนาะจ้า อยากกินกับมือ เบลิสเตฟานี Bonjour ชัดชัดทกชัดทก ฮัลโหล ฮัลโหล bonjour เช็ด เหรอ เช็ดโต๊ะโอ้ชื่ออะไรเนาะ Vegetable soup with the chicken อร่อยมาก มีนี่ด้วย คือเก่าจ้ะอักติโช คล่องคอมากเลย ปลาร้าสับเข้ากันมากเลยเนี่ย Very good ผักใส่หลายอย่างมาก นัวสุดๆเลย ใส่ทั้งข้าวคั่วนะคะ บวบสุกินี ผักชีลาว ผักใบแมงลัก ผักคุณตู่ กะหล่ำ ผักกาด เขียวด้วย เนี่ย อาร์ติโชก มันเข้ากันมากเลยค่ะกับแจ่วปลาร้าเนี่ยแจ่วตะไคร้เด้อนี่แจ่วตะไคร้ อือหือ Love it so very good โอ้ล่ะ ไก่นี้เขาเลี้ยงแบบว่า เลี้ยงแบบธรรมชาติ บ่ายโมงสิบห้าแล้ว ปลาร้านี่ เด็ดอะ Welcome to my channel. Thank you for watching. เพื่อนๆรวมช่อง หายหมดเลยฮะ ทำงานหนักเหนื่อย เมื่อวานนี้นะ อดีตสามีน่ะ โดน สาวแขก ใช้ไอ้เนี่ยสเปรย์พ่นใส่ตา ช่วงประมาณ 4 โมงเย็นเนาะเมื่อวานเนี้ยเขากลับจาก ดื่มบ้านเพื่อน เขาก็ถามเขาก็จอดรถถามว่า มาดามคุณจะไปไหน อากาศหนาวๆอย่างนี้ เปิดกระจกรถถามนะ พูดถึงพ่อของลูกนะ รอใครเหรอ ผู้หญิงคนนั้นมาบอก คุณต้องการอะไร ต่อว่าให้อดีตสามีสาวตานะ บอกว่า ต้องการอะไร ทีนี้อดีตสามีเขาก็บอกไปว่า ไม่ต้องการอะไรหรอกก็แค่ถามว่าจะไปไหน เขาพูดอะไรไม่แบบว่า ยังไม่ทันพูดอะไรแบบยังถามไม่ทันจบเลย นางควักสเปรย์ออกมานะพ่นใส่ตาเลย <laughs> บาดเจ็บเลย เขาบอกเจ็บมาก ทรมานสุดๆ เราโทรหานะไม่ได้โทรส่งข้อความถาม ตอน 5 โมงเย็นเหตุเกิดประมาณ4 โมงกว่าๆนะคะเย็นนะ นี้ ส่งข้อความไปถามเขาก็ ไม่ตอบ ส่งไป3 รอบว่าไปรับลูกหรือยัง เพราะน้องเลียวเขานอนบ้านเพื่อนเมื่อวานเนี้ย เมื่อคืนวันเสาร์เขานอนบ้านเพื่อน เพราะว่าประมาณนั้นน่ะ 5:30อ่ะเขาจะไปรับลูกเขาเนาะ เราก็เกรงใจ แปลก เขาไม่ยอมตอบข้อความเราปกติส่งไปตอบปุ๊บ1 ชั่วโมงต่อมาตาก็เลยโทร ไป2 รอบก็ไม่รับ รอบที่3อีก ประมาณ 6:30 6 โมงเย็นนะ ตาก็เลยโทรก็เลยติดเขาก็เลยรับเอ้า เกิดอะไรขึ้น แปลกมาก เขาบอกว่าฉันโดนทำร้ายนะ ฉันโดนคนไม่หวังดี พ่นสเปรย์เจลใส่ตา ตาแทบบอดอย่างนี้ มองไม่เห็น ตาข้างซ้ายเนี่ย มัวมัวอยู่เลยค่ะ พูดถึงอดีตสามีนะ ผู้หญิงคนนั้นเป็น แขกขาวค่ะ เป็นผู้หญิง เห็นไหมคะทุกคนเอ้ยคนสมัยเนี้ยไว้ใจยาก ไว้ใจยากมากๆเลย เขาก็ รถอะไรนะรถปมปีน่ะ รถพยาบาลมารับ อดีตสามีเนาะเพราะว่ามีคนโทรเรียกรถพยาบาลให้พาไปโรงพยาบาลเลยรถก็จอดไว้ตรงซอยจะเข้าบ้านแล้วแหละที่วันนั้นที่ตาไปถ่ายคลิปให้ดูอะว่าบ้านเก่าตาซอยเนี้ยตรงนั้นแหละวงกลมตรงนั้นเลย ทีนี้เขารับสายตอนประมาณ6 โมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว เขาบอกว่าโดนคนไม่หวังดี ใช้สเปรย์พ่นตา เราก็ถามแล้วมันไม่อ่านข้อความอ่านได้ยังไงล่ะตามมันเจ็บตาเนาะ โดนพ่นไอ้นั่นสเปรย์ กว่าจะออกโรงพยาบาลได้ เกือบ3 ทุ่มไปรับลูกชาย สงสารก็สงสารเนาะ ก็ยังบอกอ่ะ ถ้าเกิดสามีอดีตสามีเป็นอะไรไปโอ้ยตายลูกฉันจะเป็นยังไงมั่ง คิดถึงน้องลีโอเนาะ อนาคตอ่ะไม่มีใครรู้ได้ สาวตาก็อยู่ฝรั่งเศสแบบว่า ไร้ญาติ ไม่มีญาติพี่น้องอยู่นี่ อย่างที่บอกทุกครั้งอ่ะที่อยู่ได้ทุกวันนี้ฝรั่งเศสก็อยู่เพื่อลูกอะจ้ะ บ่ายโมง 20กว่าแล้ว เขาถึงได้เตรียมไว้ไง ซื้อบ้านหลังนี้ ไว้ให้ลูกเขา ลูกชายอ่ะถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปเนาะสักคนหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เขาก็อยู่นะพักอยู่ในบ้านพัก พนักงานอยู่ในโรงเรียนน่ะที่เขาทำงานโรงเรียนน่ะเป็นภารโรงอ่ะ เป็นครูเนาะ เป็นช่างไฟ นัวนัว ทุกคนนะไม่มีใครรู้อนาคตตัวเองหรอกนะคะ วันนี้ เรายังหายใจอยู่ พรุ่งนี้เป็นลมไป ใครจะไปรู้เนาะ ฉะนั้น อยากจะทำอะไรก็ทำให้ แบบ ทำไว้ทำไปเลยอยากใจอยากทำอะไร ไม่มีใครรู้อนาคตตัวเองได้เนาะ เห็นไหมอดีตสามี เมื่อวานยังวันก่อนศุกร์ วันเสาร์ยังดีๆ เมื่อวานโดนเช่นนั้น โดนซะงั้น ท่านก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะเพราะว่า ตาอีกข้างหนึ่งมองไม่ถนัด ตามัว แต่เพื่อนๆเขาบอกว่า คุณหมอบอกว่ามันไม่ได้อันตรายหรอกแต่ว่า ต้องใช้เวลา เขาก็ให้ยามาหยอดให้ยามากินแก้เจ็บแก้ปวดแก้แสบนั่นแหละยาหยอดตาด้วยเขาบอกมันจะหายไปเอง ไม่ถึงกับตาบอดหรอก กลายพันธุ์เนาะมันจะออกไป เหนียวนิดๆแต่ก็ไม่เหนียวมากแต่อร่อยนะรสชาติดี โอ้โห เผ็ด การจะใช้ชีวิต ทุกวันนี้ ใช้ให้มันมีค่าไปเลยค่ะทุกคน วันนี้นั่งกินข้าวพรุ่งนี้หกล้ม หัวฟาดพื้นไปอ่ะ ไม่มีใครรู้ได้ ฉะนั้น Profitez la vie <laughs> อิ่มแล้วเนี่ย โอ้ลาล่ะ กินเยอะไม่ได้เดี๋ยว ทำงาน อึดอัดอีก กินอิ่มก็แว้นมอเตอร์ไซค์ปื๊ดเลยไปทำงานนี่ หนาวหนาว เหนื่อยแค่ไหนก็ทนจ้า อิ่มแล้วเด้อ เดี๋ยวปลูแฟงละ บ่ายโมงจะครึ่งละ ว้าว เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า อิ่มแล้วนะคะแค่นี้ก่อนเด้อขอบคุณนะคะสำหรับ เข้ามารับชม ใครก็แล้วแต่นะสำหรับคนที่เข้ามารับชมย้อนหลังก็อย่าเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้สาวตาด้วยเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายสวัสดีจ้า แมวบางโอนบ๊ายบายไปทำงานต่อจ้าคือเก่าคือเก่าชีวิตอยู่แค่นี้แหละ ตื่นไปทำงานกลับบ้านกินทำงานกลับบ้านกิน มีอยู่แค่นี้กินกินเพื่อให้มีแรงสู้งานนะจ๊ะ เอาละบ๊ายบายจ้ะ